มื่อคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมบำบัดโรค ความตายอาจจะกำลังครอบงำคุณนะครับ หนังสือเล่มนี้ พิมพ์ครั้งแรกนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โอ้โห นานนะ สิบเจ็ด ปีเลยนะครับ สิบเจ็ด ปี หนังสือเล่มนี้เป็น พิมพ์มา สิบเจ็ด ปีเลย แล้วก็ตอนนี้พิมพ์ครั้งที่พิมพ์ครั้งที่สามละนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหนังสือเล่มนี้พิมพ์ครั้งที่สี่หรือยังนะครับ ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือถ้าไม่ถ้าไม่เจอเนี่ยลองไปถามที่ร้านหนังสือชั้นนำที่อยู่ตามห้างก็ได้นะครับ พิมพ์โดย Animate Group ครับ Animate Group สำนักพิมพ์ Animate Group นะครับ ก็ผู้เขียนชื่อนายแพทย์เรดีแลนสแตนนะครับ เรดีสแตนนะครับ แล้วก็ ผู้แปลนะครับ ผู้แปลก็ ชื่อคุณพรหมพัฒน์ธรรมรัตน์จินดานะครับ เดี๋ยว จะอธิบาย จะเล่าถึงเรื่องประวัติของนายแพทย์ให้ฟังก่อนนะครับ นายแพทย์ เรดีสแตน ขอเรียกว่านายแพทย์เรแล้วกันเนาะจะได้สั้นๆนะครับ คือนายแพทย์เรนะครับเป็นชาวอเมริกานะครับ แล้วก็เขาเนี่ยจบการศึกษาทางการแพทย์จากมหาวิทยาลัยโคโลราโดนะครับแล้วก็ได้ผ่านการฝึกหลังจากที่จบการศึกษาที่โรงพยาบาลเมอร์ซี่ที่เมืองซานดิเอโกที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ยังมีส่วนเกี่ยวข้องในการรักษาผู้ป่วยรายย่อยเป็นโรคต่างๆ นะครับให้มีอาการดีขึ้นในช่วงแบบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยได้ให้น้ำหนักกับการใช้สารอาหารบำบัดโรคเนี่ยควบคู่ไปกับการรักษา นะครับมาอย่างยาวนานเลย อีกทั้งยังเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสารอาหารบำบัดโรคในระดับสากลนะครับ ทั้งอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็ อังกฤษ แล้วก็ที่เนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วนายแพทย์เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่ซานดิเอโกกับภรรยาและลูกอีกสามคนนะครับ แล้วก็ แกก็ชอบเลี้ยงม้านะครับ มีม้าที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนรักของของเขาแล้วก็ของภรรยาด้วยนะครับ ก็ ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ หากผู้ใดต้องการที่จะปรึกษากับ นายแพทย์เรโดยตรงเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะนะครับมีมีเว็บไซต์ให้ด้วยนะครับ เว็บไซต์ของดรชื่อ nutritional medicine dot net นะครับโอเค แล้วก็ผู้แปลนะครับ เก่งเลยทีเดียวคนนี้นะครับ ผมก็ติดตามผลงานแปลของเขามาตลอดเลยนะครับ ผู้แปลเนี่ยชื่อคุณพรหมพัฒน์ธรรมจินดานะครับ ผู้แปลจบปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาโยธามหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็จบปริญญาโทที่สาขามนุษยศาสตร์ภาควิชาศิลปศาสตร์ภาษาต่างประเทศที่ม เกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ ประวัติการทำงานเขาเนี่ยเป็นนักเขียนนักแปลของ Animate Group โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษในโครงการภาคภาษาอังกฤษ หมวดวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนวัดนายโรงนะครับ แล้วก็มีผลงานแปลที่เด่นๆอีกหลายเล่มเลยที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ คิดว่าผู้แปลเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รักสุขภาพเลยทีเดียวแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่หนังสือที่เขาแปลหยิบขึ้นมาแปลเนี่ยจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ ก็หลักๆในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ ดรเรเนี่ย ได้แชร์ประสบการณ์ของเขานะครับ ว่า ดรเรย์บอกว่าไม่แปลกเลยที่ที่หมอทั่วโลกนะครับที่หมอทั่วโลกเนี่ย จะไม่เชื่อเรื่องสารอาหารนะฮะ อาหารเสริมหมอทั่วโลกเนี่ยจะไม่เชื่อไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าการเรียนการสอนของหมอทั่วโลกเนี่ยมันเป็นหลักสูตรเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการรักษาด้วยการใช้เคมีในการบำบัดโรค นะฮะอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะฉะนั้นหมอบอกว่าไม่ต้องไปโทษหมอหรอกเพราะว่าหมอเขาถูกสอนมาแบบนี้นะอันนี้เราก็คงเข้าใจได้อยู่นะครับ แต่จุดตัดมันอยู่ตรงนี้ครับตรงตรงที่ว่ามีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ภรรยาของคุณหมอเรนะครับมีอาการเจ็บป่วยนะฮะคือหลังจากแต่งงานไม่นานเนี่ยแล้วก็มีลูกแล้วเนี่ยก็หลังจากนั้นเนี่ยเกิดอาการเจ็บป่วย โรคโรคหนึ่งเขาเรียกว่าโรคโรคเนื้อเยื่อแข็งหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าฟรี fibromyalgia นะ fibromyalgia เป็นโรคชนิดหนึ่งซึ่งแบบโอ้ผมอ่านดูมันมันคือโรคอะไรไปยัง ไม่นึกไม่ออกเลยนะครับแต่ในหนังสือเนี่ยอธิบายว่าเป็นโรคเนื้อเยื่อแข็ง โรคเนื้อเยื่อแข็งก็ เอ่อด้วยความที่เป็นหมอนะครับช่วงแรกเนี่ยก็คุณหมอก็ได้รักษาภรรยาด้วยตัวเองด้วยวิธีการที่คุณหมอได้ร่ำเรียนมาแล้วก็เป็นวิธีการที่คุณหมอเนี่ยรักษาผู้อื่นนะครับต้องบอกว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ เอ่อไม่มียารักษาโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นการรักษาเขาเรียกตามอาการเป็นการรักษาตามอาการเพื่อคือถ้ามีอาการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะรักษาแบบนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดอาการปวดเนี่ยก็ต้องรักษาความปวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รักษามาอย่างนานมากเลยจนจนไม่หายนะครับแล้วก็มีแต่อาการเนี่ยทรุดลง ไม่หนำซ้ำเนี่ยยังมีอาการภูมิแพ้ไซนัสแล้วก็เชื้อติดปอดด้วยนะครับแล้วก็หมอเนี่ยก็ได้ ใช้ในเรื่องของการออกกำลังกายมานะครับก็ก็ยังไม่หายครับมีแต่อาการทรุดลงจนสุดท้ายแล้วเนี่ยภรรยาเขานะก็นอนอยู่บนเตียงแล้วคิดว่า คิดว่า ภรรยาบอกว่าอีกไม่นานเขาคงจะต้องลาโลกนี้ไป นะครับ มีวันหนึ่งเนี่ยครับก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยครับเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนบ้านคนนี้น่ารักมากเขาจ้องก็จ้องดูพฤติกรรมหมอครับมามาเป็นนานเป็นแรมแรมปีแล้วเพื่อนบ้านคนนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่บริโภคเรื่องอาหารเสริมมาอย่างยาวนานแต่เขาไม่กล้าที่จะไปแนะนำคุณหมอเรนะครับมีวันหนึ่งเพื่อนบ้านต้องบอกว่าน่ารักมากๆเพื่อนบ้านคนนี้รวบรวมความกล้าครับ รวบรวมความกล้าของตัวเองแล้วก็ไป น็อกดอไปเคาะประตูบ้านหมอเรแล้วก็แนะนำอาหารเสริม นะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับให้ให้หมอเรไปให้ภรรยากิน บังเอิญวันนั้นภรรยาเนี่ยได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงเคาะเปิดประตูแล้วก็ได้ยินเสียงของเพื่อนบ้านคนนั้นครับภรรยาของเขาก็เลยบอกว่า ขอลองได้ไหม ขอลองเป็นขอลองขอให้ให้ฉันเนี่ยได้ลองอีกสักครั้งหนึ่งในในชีวิตได้ไหม เพราะยังไงฉันเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แน่ๆนะครับ หมอเรก็เลยตัดสินใจให้ภรรยาครับทดลองทานอาหารเสริมที่ เพื่อนบ้านเนี่ยให้มานะครับหลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนะครับภรรยาของหมอเรนะครับดีขึ้นดีวันดีคืนดีวันดีคืนดีขึ้นเรื่อยๆครับจน สุดท้ายแล้วเนี่ยครับ ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนคนทั่วไป เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับในในวงการการแพทย์ในยุคนั้นแล้วก็หมอเรย์ก็รู้สึกแปลกประหลาดใจมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นของกับกับภรรยาของเขาโดยที่เขาไม่ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่ามันจะมีผลได้ถึงขนาดนี้เขาก็เลยตัดสินใจครับว่าจะลุกตัวเองเนี่ยจะลุกขึ้นมาวิจัยเกี่ยวกับอาหารอาหารเสริมเนี่ยนะครับสารอาหารเนี่ยว่ามันไปช่วยบำบัดโรคของภรรยาของเขาเนี่ยได้ยังไงด้วยการเปิดคลินิกอย่างลับๆอืมเปิดคลินิกอย่างลับๆเพื่อรักษาคนที่มีอาการป่วยต่างๆเนี่ยนะครับด้วยการใช้อาหารเสริม นะครับแล้วก็ เจ็ดปีครับนะฮะแกก็เปิดเอ่อแกเปิดเปิดรักษาคนเนี่ยด้วยคลินิกลับๆของแกด้วยด้วย สารอาหารบำบัดโรคเนี่ยประมาณเจ็ดปีแล้วก็ ผลงานเนี่ยนะครับที่แกแอบจดบันทึกไว้เนี่ยมีมากมายเลยนะครับแล้วก็มันถูกบรรจุในหนังสือเล่มนี้ครับนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าบทสรุปของหนังสือเล่มนี้นะครับที่ที่ท่านหมอเรได้ได้สรุปออกมาเนี่ยนะครับหมอเรบอกว่า นะฮะ หมอเรบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุของการเกิดโรคของของคนเราเนี่ยนะครับนะครับ มาจากสาเหตุหลักเลยนะครับ คือเป็นปฏิกิริยาของการออกซิเจนเป็นพิษนะครับหรือเรียกว่า oxidative stress นะครับเขาเรียกว่าปฏิกิริยาที่ออกซิเจนเป็นพิษคือเราเคยได้ยินในในเรื่องของ อ่าปฏิกิริยาออกซิเด ออกซิเด oxidative stress ก็คือเป็นเขาเรียกว่าออกซิเจนเป็นพิษนะครับเราเราเคยเอาผลผลไม้แอปเปิลอะ วางอยู่บนโต๊ะสมมติเราลืมทานใช่ไหมครับเราลืมทานผลไม้เอาเราผลไม้เนี่ยวางไว้ นะผลไม้เนี่ยวางไว้ เราลืมผ่านไปสองวันกลับไปทีผลไม้เนี่ยมีอาการเน่ามีเน่ามีเปื่อยเราเอากล้วยวางไว้ กล้วยเรามีกล้วย พอเราลืมทานวันสองวันมีเปื่อยเห็นไหมฮะอันนี้อันนี้แหละครับก็เรียกว่าปฏิกิริยา ของออกซิเจนเขาเรียกว่า oxidative stress นะครับซึ่งซึ่งตัวนี้นะอันตรายมากๆนะครับมันเป็นผลกับร่างกายของมนุษย์เช่นกัน นะมนุษย์ร่างกายที่เกิดความเสื่อมโรคที่เกิดจากความเสื่อมต่างๆนะครับก็เกิดจากปฏิกิริยาตัวนี้นะครับอ่าซึ่งปฏิกิริยาตัวนี้เนี่ย ทำงานยังไง มันจะเป็นการสร้างเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นแกนนำนะครับอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวร้ายเลยที่ทำให้เกิดโรคต่างๆนะครับปัจจัยที่ สร้างอนุมูลอิสระที่สำคัญเนี่ยนะครับดร.ได้บอกไว้ว่าหนึ่งเลยนะครับ จริงๆมันมีหลายอย่างแต่ดร.เขียนไว้หกอย่างหนึ่งเลยก็คือการออกกำลังกำลังกายเกินพิกัดอ่านะครับก็ไม่ดีนะออกกำลังกายเกินพิกัด ก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้เช่นกัน สองคือความเครียดสะสมสามมลภาวะทางอากาศสี่ควันบุหรี่ห้ามลภาวะในอาหารและน้ำหกรังสี ยู วี จากแสงแดดอ่า โอเคลองนึกดูนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยมีหกข้อนี้ไหมในแต่ละวันนะครับ อันนี้เป็นเป็น เอ่อเป็นปัจจัยในการสร้างอนุมูลอิสระซึ่งก่อให้เกิดโรคที่เกิดความเสื่อม นะครับอันนี้คุณหมอแจ้งไว้นะครับแล้วก็ คุณหมอก็ยังมีการสรุป นะครับสรุปในกลุ่มของอาหารเสริมที่จะมาช่วยในการรักษาโรคต่างๆอีกนะครับผมอ่านให้ฟังนะครับ นี้ถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยไปซื้อหนังสือมาเนี่ยลองเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ท่านจะสรุปให้ฟังครับว่า โรคต่างๆเนี่ย ควรจะใช้ สารอาหารประเภทไหนเข้ามาช่วยนะครับเดี๋ยวผมสรุปมาแล้วนะครับเมื่อคืนอ่านได้ฟังสั้นๆ การป้องกันการอักเสบเนี่ยคุณหมอบอกว่าต้องใช้วิตามิน อี นะครับวิตามิน ซี กลูตาไทโอนซีลีเนียม วิตามิน บี แล้วก็แนคแล้วก็ไบโอฟลาโวนอยด์ อ่านะครับในการป้องกันการอักเสบนะครับแล้วก็ป้องกันการปวดส่วนคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับควรจะได้รับวิตามิน บี หก บี สิบสอง กรดโฟลิกแล้วก็ คิว สิบ นะครับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาควรจะได้รับวิตามิน อี วิตามิน ซี กลูตาไทโอน ซีเลเนียม ซิงค์ คิว สิบ แล้วก็ แคโรทีนนะฮะ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับถ้าใครใครสนใจก็ไปเปิดหน้านี้นะอยู่ระหว่างหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเมื่อคืนผมอ่าน อีกรอบนึงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมอ่านหนังสือเล่มนี้นะอ่านกี่ครั้งก็ได้อะไรขึ้นทุกครั้งคือบางทีเราก็ลืมลืมไปแล้วว่าอ๋อจริงๆมันมันมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยนะครับ อืมมีหน้าหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะเขียนไว้น่าสนใจเลยทีเดียวตรงนี้เนี่ยอ่า ดรเรย์เนี่ยมีเพื่อนชื่อดรเฮรินเฮรินเดอร์เกเวลนะครับคือดรเฮรินเดอร์เกเวลเนี่ยเขาได้เขียนบทความเรื่องของผล ที่ได้รับจากสารต้านอนุมูลอิสระนะครับว่ามันไม่ได้เพียงป้องกันโรคมะเร็งในช่องปากแต่เพียงอย่างเดียวนะคือคุณหมอเป็นเป็นเขาเรียกนะหมอฟันใช่ไหมแต่ยังสามารถช่วยโรคเขาเรียกว่าลิวโคพาเนียได้อีกด้วยนะครับบทความนี้เนี่ยเป็นหัวใจของการป้องกัน ที่เป็นต้นเหตุขั้นที่สามการค้นค้นพบของคุณหมอเนี่ยได้ให้ความหวังนะครับนอกจาก นอกจากสารต้านอนุมูลอิสระจะสามารถหยุดกระบวนการก่อตัวของมะเร็งแล้วเนี่ยมันยัง ให้พลังกับร่างกายในการซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายนะครับแล้วหมอได้ยกตัวอย่างการทดสอบจากตารางที่ได้จดบันทึกไว้นะครับ อันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับห้าข้อนะครับอันนี้เป็นผลการวิจัยนะครับเป็นรายงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้อาหารเสริมในผู้ป่วยที่ถูกวิจัยที่ถูกวินิจฉัยแล้วว่าผู้ป่วยที่มี เนื้อเยื่อก่อนพัฒนาเป็นเนื้อร้ายนะครับมีดังนี้นะครับข้อหนึ่งเลย ที่คุณหมอจดบันทึกไว้ก็คือมีการศึกษาในในประเทศอินเดียนะครับได้ใช้วิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน นักวิจัยได้สังเกตช่วงการพัฒนาของโรคมะเร็งกับกลุ่มนี้พบว่าสามารถหน่วงการก่อโรคได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินเป็นอัตราสิบเท่า นะครับ ข้อที่สองมีการศึกษานำร่องด้วยการใช้เบต้าแคโรทีนซึ่งผลออกมาพบว่าเซลล์ที่เป็นโรคลีคัวพลาเกียสามารถกลับคืนเป็นเซลล์ปกติได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอ เปอร์เซ็นต์ ข้อที่สามการศึกษาแบบต่อเนื่องในอเมริกาพบว่าผู้ป่วยที่ได้รับผู้ป่วยที่ได้รับเบต้าแคโรทีนวิตามินซีวิตามินอีมีสถิติดีขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์ที่มีโอกาสพัฒนาเป็นเซลล์มะเร็งได้รับการพัฒนาจนกลับกลายเป็นเซลล์ปกติ เห็นไหมครับไฮไลท์เลยนะข้อที่สี่การทดสอบแบบต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาผู้ป่วยที่ได้รับเพียงเบต้าแคโรทีนมีอาการดีขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้ามีการทดสอบกับหนูแฮมสเตอร์ตัวผู้เรื่องของมะเร็งในช่องปากซึ่งมีการใช้เบต้าแคโรทีนวิตามินอี กลูตาโท โทอีนนะครับและวิตามินซีมีพัฒนาการที่เห็นได้ชัดในแต่ละกลุ่มโดยแต่ละกลุ่มได้รับสารต้านอนุมูลอิสระแบบผสมผสานได้ผลดีที่สุดนี่ไม่ใช่เป็นเพียงผลลัพธ์จากการใช้สารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณมากแต่เป็นผลลัพธ์จากผลสำเร็จ ของการที่สารอาหารทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับน่าสนใจใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็ยังมีบทที่สิบสามนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับเขียนเกี่ยวกับโรคแห่งความเสื่อมของ ของประสาททั้งหลายนะครับคือต้องบอกว่าสารอนุมูลอิสระเนี่ยนะครับ ที่เหมาะสม กับ ผู้ป่วยที่มีอาการทางสมองเช่นโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันแล้วก็โรคเนื้อเยื่อแข็งซ้ำซ้อนเนี่ยนะครับกลุ่มนี้นะครับที่มีอาการทางสมองเนี่ยต้องได้รับวิตามิน E วิตามิน C กลูตาไทโอนกรดไอกรดอัลฟาไลโปอิกแล้วก็โคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายของผมไม่ใช่ช่วงท้ายของงานทั้งหมดช่วงท้ายของเนี้ยเดี๋ยวพี่หมอวันนะครับจะมาอธิบายว่า สารอาหารที่เรามีนะครับอยู่ในอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมาช่วย มาช่วยผู้ป่วยได้ยังไงนะครับ สำหรับคนที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้หาซื้อได้ที่สำนักพิมพ์อนิเมะกรุ๊ปนะครับ เอ่อน่าสนใจในเดียวนะครับยิ่งอ่านก็ยิ่งได้ความรู้นะครับบทสรุป ของหนังสือเนี่ยยังได้เขียนไว้ในหน้าหลังหน้าหลังของหนังสือนะครับว่าแพทย์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รับการฝึกหัดให้รักษาด้วยยาแต่พวกเขาไม่ได้รับการสอนให้ใช้ธรรมชาติอันทรงคุณค่าพลังกับร่างกายมนุษย์น่าเสียดายที่หากแพทย์วินิจฉัยว่าคุณเป็นโรคใดโรคหนึ่ง คุณอาจจะสูญเสียความสมบูรณ์ของร่างกายไปบางส่วน หรืออาจจะขาดความสุขในชีวิตซึ่งควรจะได้รับไปแล้ว หนังสือเล่มนี้นะครับออกมาเพื่อปฏิวัติวงการดูแลสุขภาพนะครับเล่มนี้เขียนโดย ดอกเตอร์เรย์ ดี สแตรนก็แนะนำให้คุณได้นำปฏิบัติเพื่อดูแลสุขภาพเป็นขั้นตอนง่ายๆ ซึ่งตรงนี้นะครับจะช่วยปกป้องร่างกายของเรานะครับให้พ้นจากโรคต่างๆทั้งในปัจจุบันและอนาคตแล้วก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาดีขึ้นหากว่าร่างกายของคุณเนี่ยกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สมบูรณ์ในปัจจุบันนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับบทสรุปของหนังสือเมื่อคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมบำบัดโรคความตายอาจจะกำลังครอบงำคุณนะครับคัมภีร์ไบเบิลสำหรับวงการคนที่ทำสินค้าเพื่อสุขภาพสินค้าเพื่ออาหารเสริมที่ทุกคนควรจะต้องอ่านนะครับ